อาวุธโบราณล้วนๆเอาฟันฟันเอาดาบคู่เอาเขาจะฟันกันยังไงเอาอกปีดโดนยันเหมือนกันเอาเท้ามาช่วยเหมือนกันเอาใส่เข้าไปตามจังหวะเสียงเพลง ครับโอ้ไฟแลบเลยเอากันจริงเอ้ยเอ้ยโดนหลอดไฟหลอดไฟไม่มีใครแพ้ใครชนะเอาโดนทีเหมือนกัน ครับอันตรายนะครับหนูๆที่อยู่ข้างนะครับ เอาเต็มที่อยู่แล้วครับวันนี้เราให้พ่อแม่พี่น้องชมในการสู้ ศิลปะ ในการป้องกันตัวอาวุธโบราณล้วนๆเอาฟันฟันเอาดาบคู่เอาเขาจะฟันกันยังไงเอาอกปีดโดนยันเหมือนกันเอาเท้ามาช่วยเหมือนกัน ครับ เอาเพลงปลุกใจ เอาใส่เข้าไปตามจังหวะเสียงเพลง ครับโอ้ไฟแลบเลยเอากันจริงเอ้ยเอ้ยโดนหลอดไฟหลอดไฟหลอดไฟ ดูในตาเข้มนะครับนักรบโอ้โหเอาจริง
ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุก
เอาล่อล่อล่อดูชั้นเชิงกันอยู่ดูชั้นเชิงกันอยู่ เอาจะเป็นยังไงต่อไปดูนะครับพี่น้องครับ ซ้ายขวาซ้ายหลบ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 เอาโดนยันอีกแล้วโอ้โห ครับปรบมือหน่อยครับ แม่พี่น้องครับ
แผ่นดินไทยน่าเดือดข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรี
เอาดาบหลุดมือแล้วเอาเป็นยังไงสู้ได้นะครับตอนนี้ เหลือดาบเดียวดาบเดียวกับดาบคู่ใครยังเอา นี่แหละครับชั้นเชิงเหนือกว่าเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงดาบคู่ยังสู้ดาบเดียวไม่ได้ โดนยันไปเลยเอามวยไทยมาประกอบประยุกต์ใช้ดาบได้นะครับ มารวมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเอาหลุดอีกแล้วเหลือคนละ เหลือเป็นดาบเดียวแล้วตอนนี้ เอาเดี๋ยวชมต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซ้ายเอา หลบตียันอีกแล้วโอ้โหเต็มหน้าอกหนักไปหน่อยละมั้ง เอาโดนอีกแล้วเอาคืนบ้างเอาไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองบอกเดี๋ยวกูเอง แน่ใช่ไหมเจ้าแน่มากเจ้าแน่มากมาเอา2-1 2-1 2-1ตัวแทนไม่รู้โดดมาจากไหน ตัวเล็กใจใหญ่นะครับนักรบสมัยโบราณ ใจเท่านั้นที่จะอยู่รอด ครับ โอ้โหเล็กยันใหญ่ใหญ่หงายเลยเป็นยังไง หยุดยุทธศาสตร์หรือเปล่า ขอไว้ขอไว้ ที่อื่นถีบได้น้องตรงนี้ที่ขอ เฮ้ย ยังไม่ยอมใช่ไหมเอาหลบโดนจดโอ้โห เรียบร้อย เข้าหรือไม่เข้า ยังไม่ยอมมา เสียงปรบมือกำลังใจ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้แสดงของเราตลอดเวลา ครับเอา เป็นยังไงเป็นยังไงสอยไหม เอาไหมเอาดีไหม ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจผู้แสดงครับผม ครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้